เมฆวินัยไกรบุตรตอนหนุ่มหล่อสมฉายาพระเอกร้อยล้าน นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงไทย เมื่อมีการเปิดเผยว่าเมฆวินัยไกรบุตรได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้วในวัย 54 ปี จากการป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพอง และมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด จนนำไปสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้น ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว และแฟนคลับจำนวนมาก เมฆวินัยไกรบุตร หรือที่รู้จักกันในชื่อเมฆ เกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2512 ที่จังหวัดกระบี่ ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ วินัยต้องช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงินตั้งแต่เด็ก ด้วยใบหน้าอันหล่อคมแบบชายไทยแท้ เขาเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากงานถ่ายแบบ งานโฆษณา ที่คนเห็นหน้าค่าตาบ่อย ก็เป็นงาน MV เพลงของสองค่ายยักษ์ใหญ่ อย่างแกรมมี่กับ RS ผลงานที่แจ้งเกิดของวินัยคือละครเรื่องปราสาทมืด ก่อนจะพามาพลุแตกกับหนังนางนาคของอุ๋ยนนทรีจนกลายเป็นพระเอกร้อยล้านคนแรก ต่อยอดให้เขามีผลงานภาพยนตร์โด่งดังตามมาอีกมากมาย ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนรำลึกความหลังของพระเอกดังตลอดกาลเมฆวินัยไกรบุตร ด้วยการประมวลภาพสมัยหนุ่ม ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการใหม่ๆ เมื่อปี 2535 จนกระทั่งเป็นดาวค้างฟ้าในวงการบันเทิงไทยมาจนถึงปัจจุบัน